อืม ราเมงเนื้อก็มีเด้อ ราเมงสไปซี่ แซ่บๆ ใส่เนื้อย่าง เนื้อย่าง สั่งมาใส่ราเมงโดยเฉพาะนะ เนื้อย่างหน้าบ้านเนี่ย หอมมันจะหอม เนื้อย่าง บักถั่วกับต้มให้มันสุกๆ เพราะคนเคี้ยวยากแล้วเด้ แขวแขวได้เวลาทำแขวแล้วเด้ แซ่บบ่ อืม อ่า สุดยอด กะลาเมงคุงแม่ ดึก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 ดื่นดื่นเช้ามืดก็กินได้ราเมงราเมง ห่วย น้ำก็บ่ได้แช่ได้บาดกินน้ำไหนล่ะ เอา น้ำอุณหภูมิห้อง โอ้ ก็ยังมีอยู่เนี่ย ขี้เกียจออกไปข้างนอก ข้าวแล้วก็กินเลยเนาะ กระดาษอะไรรกรุงรังหมดห้องกินข้าวหรือห้องเก็บของก็ไม่รู้ เอกสารกับเครื่องสำอางเต็ม ไปไหนมาก็เทเทเทลงบนโต๊ะก่อน <laughs> จะกินแล้วยังบ่นอยู่ ขี้บ่นขี้บ่น เสียบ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  โอ้ย หนาวแอร์ อืม เนื้อย่างเห็นปะ เออ โอ้ย ใครเปิด YouTube เจ๊เอื้อยไว้นอนน่ะ เสียงดังแข่งกับเจ๊เอื้อยของจริงเลยนะ <laughs> สงสัยมีคนเปิดดูใช่ไหม คุณป๋าหรือเปล่าคะ มาค่ะ วันนี้เราจะนั่ง ละเลียด มาม่าแทนข้าวแล้วนะ มื้อนี้ มีน้ำแล้วมีขนมมันอยู่ตรงไหนนี่ ของญี่ปุ่นด้วยตอนนี้ อืม ช็อกโกแลตขาวข้างในเป็นเม็ดอะไรนะ เม็ด เม็ดถั่วอะไรปิทาชิโอหรือเม็ดอัลมอนด์หรืออะไรนี่สักอย่าง ช็อกโกแลตขาว แก้เผ็ดเด้ ทั้งเผ็ดทั้งส้มเด้นี่ ชิมก่อนนะ อืม สุดยอด สุดยอดของความเผ็ด เผ็ดเปรี้ยว เค็ม ในห้องมีอะไรเนี่ย อ๋อ ยังมีแม็ก กี้ ข้านออกไปเด้ กินแม็กกี้ได้บ่ เปิดยังเนี่ย นี่ยังไม่เปิดเลยเนี่ย แม็กกี้ แม็กกี้ แม็กกี้โสด มา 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 เส้นนุ่มแล้ว ไม่ได้ชอบเส้นนุ่มหรอก แต่ว่ามันกลืนง่าย ไม่ต้องเคี้ยว ให้มันเย็นนิดนึงก่อน <laughs> เอาแอร์เป่าก่อน สดบ่ได้เด้อพี่น้องมันฮ้อน ปกติมันจะควันฉุยนะ พอดีว่าเปิดแอร์ให้มันตรงมาตรงนี้ให้มันเย็น เพิ่นได้ยินแต่เสียงแม่ใหญ่เอื้อยเล่าเว้า เจ๊ะก่อนเด้อมาม่ามาม่าแซ่บๆมาม่ามาม่ามาม่าแซ่บๆสไปซี่เด้อ เส้นมันนุ่ม ซื้อมาจากฮอกไกโดก็ไม่อร่อยเลยบะมงบะหมี่เส้นไม่นุ่มเหมือนของไอ้ <laughs> ของอินสแตนต์ยังสิมันแซ่บเนาะ อืม อ่า แซ่บหลาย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 โอ้ยคันขา อ่ะรอเย็น ขออนุญาตกินบ่แบบแบบบ่บ่แสดงโตกันเด้อ <laughs> บายบายค่ะ บูบี้ บูบี้สู้ชีวิตมากบูบี้ ราเมง ราเมงเนื้อ ราเมงเนื้อนะคะ ใส่ถั่วยาว ใส่ถั่ว ใส่เนื้อย่าง สไตล์ใครสไตล์เรานะคะราเมง เสร็จแล้วราเมง เสร็จแล้วเสร็จแล้วราเมง spicy ของเรา spicy กว่าเพราะเราใส่ พริกป่น ใส่เนื้อย่าง ผักชีไทยแต่เส้นราเมงญี่ปุ่น <laughs> ถั่วก็มาจากญี่ปุ่น <laughs> ถั่วฝักยาว มีถั่วลายพรางบ้านเราด้วยมีเห็นไหมราเมง แซ่บๆ กระทะ อาหารหลากหลายบ้านเรา เมื่อเราคิดว่า เรากินขนมก็คงไม่อิ่มกินช็อกโกแลตก็คงไม่อยู่ท้อง เราก็จะต้ม นี่แหละ ราเมงราเมงมาม่านี่แหละสไปซี่เผ็ดๆนี่แหละ สั่งเนื้อย่างมาใส่เนาะ รอแป๊บหนึ่งรอเนื้อย่างมาใส่ เนื้อย่างเจ๊หมวยนี่แป๊บเดียว ช็อกโกแลตกับแซ่บแซ่บเด้ กินอะไรก็ไม่อิ่มนะ กินเส้นอีกแล้วเหรอแป้งอีกแล้วเหรอ เราจะกินแป้งแทนขนมแล้วกินแป้งเสร็จแล้วก็กินขนมกินช็อกโกแลตต่อ ไปหนึ่งกลุ่ม ไป ไปต้มมาม่า ต้มราเมงกัน ไปไปไป เดี๋ยวฉันมากินเธอต่อนะ ฉันขอเวลาต้มราเมงก่อนนะ จ๋า ไปก่อนนะ ไปต้มราเมงก่อนนะ อ๋อหิว เมื่อเราหิวตอนดึก